ครับคลิปนี้จะเป็นการแจ้งให้ทราบนะครับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ รุ่นเก่านะครับ ที่เป็น ระบบ SD นะครับ หรือเป็น Standard Def นะครับ จะไม่สามารถดูได้นะครับ ยี่ห้อ PSI นะครับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมยี่ห้อ PSI รุ่นเก่านะครับ ที่มีรุ่น ชื่อดังต่อไปนี้นะครับ PSI S9 นะครับ PSI O2 นะครับ PSI SX นะครับ แล้วก็ PSI OKX นะครับ ในท้องตลาดใช้กันเยอะเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ตั้งแต่ วันที่ 3 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มดูไม่ได้แล้วนะครับ อาการก็คือว่าเปิดเครื่องมานะครับ จะขึ้นโลโก้นะครับ จะขึ้นโลโก้แบบนี้นะครับ แลกกล่องรุ่นใหม่นะครับ จะขึ้นโลโก้ลักษณะนี้เลยนะครับ ให้ท่านนำกล่องเก่าไปแลกที่ร้านนะครับ ในมูลค่า 690 บาทนะครับ ราคาแลกกล่องนะครับ เพื่อแลกกล่องใหม่ที่เป็น HD นะครับ ท่านสามารถนำไปแลกได้นะครับ จะขึ้นโลโก้ลักษณะนี้นะครับ แล้วไม่สามารถดูช่องใด ๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถตั้งค่าไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ด้วยนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับ ให้ท่านไปติดต่อช่างดาวเทียมที่อยู่ใกล้บ้านนะครับนำกล่องเก่านะครับ ที่ท่านใช้อยู่นะครับ กล่องเก่ารุ่นดังต่อไปนี้นะครับเนี่ยครับตามรูปนี้เลยครับนำไปแลกเป็นกล่อง PSI S2 Digital HD รุ่นนี้นะครับ หรือแลกเป็น PSI S3 Hybrid รุ่นนี้นะครับ รุ่นใดก็ได้นะครับ รุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับ โดยราคาแลกกล่องถ้าเป็น PSI S2 ราคาแรกจะอยู่ที่ 690 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น PSI S3 Hybrid ตัวนี้นะครับ ราคาแลกกล่องจะอยู่ที่ 990 บาทนะครับ ติดต่อช่าง ใกล้บ้านได้เลยนะครับ หรือ นำมาแลกที่ร้าน DCOM ของเราก็ได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0841227728 นะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ บางแสนหนองมนหรืออยู่ในเขตจังหวัดชลบุรีนะครับ ท่านสามารถนำมาแลกได้ที่ร้านนะครับ ในราคา 690 บาทนะครับ ถ้าเป็นกล่อง PSI S2 HD ตัวนี้นะครับ ถ้าแลก S3 ก็จะอยู่ในราคา 990 บาทนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับถ้าท่านมีปัญหาลักษณะนี้นะครับกล่องเหล่านี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปนะครับให้ท่านนำไปแลกกล่องรุ่นใหม่นะครับ ได้ที่ร้านดาวเทียมใกล้บ้านนะครับ หรือนำมาแลกที่ร้านผมก็ได้นะครับ นี่เป็นการแจ้งให้ทราบนะครับ ก็ขอแนะนำสำหรับ ชาวบ้านนะครับหรือลูกค้านะครับที่ใช้งานกล่อง รุ่น เหล่านี้อยู่นะครับ ถ้าขึ้นโลโก้ลักษณะนี้แล้วนะครับท่านสามารถ นำกล่อง นะครับไปแลกกล่องรุ่นใหม่ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียกช่างไปซ่อมหรือไปดูก็ได้นะครับท่านสามารถซื้อกล่อง ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ อาจจะเป็นกล่องยี่ห้อ PSI เหมือนเดิมก็ได้หรือว่าเป็นกล่องยี่ห้ออื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขอให้เป็นกล่องรุ่นใหม่ ที่เป็น HD นะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่วิธีสังเกตง่ายๆนะครับกล่องรุ่นใหม่นะครับ ยกตัวอย่างนะครับกล่อง PSI S2 นี้นะครับจะมีพอร์ต USB ทางด้านหน้านะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับก็จะมี ช่องเสียบสาย AV นะครับแล้วก็มีช่องเสียบสาย HDMI ด้านหลังด้วยนะครับเป็นสายสัญญาณภาพรุ่นใหม่ที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับคือเส้นนี้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ LNB ซึ่งมีอยู่ในทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะครับ นี่ให้ดูช่องเสียบ HDMI นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นช่องเสียบสัญญาณภาพรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับทั้งภาพทั้งเสียงนะครับจะเป็นลักษณะแบนๆด้านหลังลักษณะนี้นะครับ เสียบสายเส้นเดียวนะครับ สาย ลักษณะนี้นะครับใช้ได้กับทีวีรุ่นใหม่นะครับที่เป็นจอ LCD หรือจอ LED รุ่นใหม่เท่านั้นนะครับถ้าเป็น ทีวีรุ่นเก่าตูดบวมๆนะครับทีวีจอแก้วนะครับไม่สามารถเสียบสายนี้ได้นะครับท่านจะต้อง เสียบสาย สีเหลืองสีขาวสีแดง เหมือนเดิมนะครับก็ได้นะครับกล่องรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับสามารถเสียบสายได้ ทั้งสองแบบนะครับถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่าให้ท่านเสียบสายนี้นะครับถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่ให้ท่าน เสียบสายนี้นะครับตรงรู HDMI ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างกล่องรุ่นใหม่นะครับ เป็นกล่องรุ่นใหม่ที่รองรับระบบ HD ของ PSI นะครับ ท่านสามารถนำไปเปลี่ยนหรือซื้อได้นะครับ ครับแจ้งให้ทราบนะครับอันนี้เป็นเบอร์ติดต่อที่ร้านนะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับท่านใดที่ต้องการแลกกล่องหรือเปลี่ยนเป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับติดต่อได้ที่ เบอร์ผมโดยตรงเลยนะครับเบอร์นี้นะครับ 0841227728 นะครับร้านอยู่ที่ หนองมนชลบุรีนะครับก็ให้บริการ งาน คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ดิจิตอลทีวีจานดาวเทียมกล้องวงจรปิด คีย์การ์ดประตูรีโมทแล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็แอร์บ้านแอร์โรงงานนะครับทุกชนิดนะครับติดต่อได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ